สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับผมต้น Motorbike and Travel ครับ วันนี้กลับมาพบกับคลิปที่ 4 นะครับ กับ ตอน ชี้เป้า มือ 2 ราคาโคตรคุ้มจัดเต็มผม การันตี confirm นะ วันนี้มีอีกคันหนึ่งคันนี้นี่แบบเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆนะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นอยากขี่รถ touring ในการท่องเที่ยวทางไกล ไปดูกันดีกว่าว่ารุ่นอะไรครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยมาแล้วครับ วันนี้ เป็นรถรุ่นอะไรเอ่ย versys ครับ 650 นะ ปี 2017 นะครับ นี่โฉมนี้ โฉมหน้านินจานะ โฉมสองตา ตัวนี้เป็นโมเดลล่าสุดของ versys 650 นะ ยังไม่ออกตัวใหม่นะครับ รถอยู่ที่พัทยานะ ผมเจอ มาใน Marketplace นะครับ เพื่อนๆดูราคาดิ 90,000 บาท รถปี 2017 ปีนี้ปี 24 7 ปี 90,000 บาท ออกใหม่ 320,000 ตอนนี้ผ่านมาแค่ 7 ปีเหลือ 90,000 บาทนะ คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับ Versys 650 นะ ตัวนี้เป็นโมเดลล่าสุดโฉม 2 ตานะ มีความบึกบึน มีความสปอร์ตนะ เหมาะสำหรับ คนที่ เริ่มเข้ามาขี่ touring นะ คือมันเป็นรถที่ขี่ง่ายนะพละกำลังดีมากนะครับ torque ต้นดีมากนะครับ แต่ว่ามันจะกระโชกโฮกฮากนิดนึงนะ ตามสไตล์ของเครื่อง 2 สูบเรียงนะครับ โอเคไปดูรูปกันดีกว่า อ่ะ ดูรายละเอียดก่อนก่อนจะไปดูรูปนะ Versys 650 นะครับ ปี 2017 ขอคนพร้อมตัดจบนะครับ รถพร้อมออกทริปไม่รับพ่อค้า 90,000 นะครับ ไมล์ 13,000 โอ้โห ไมล์น้อยจัดเพื่อนๆ เอ้ย ปี 2017 7 ปี ไมล์ 13,000 แสดงว่าขี่ปีละ 2,000 โล รถสวย เครื่องฟิต เครื่องแน่น service เช็คระบบพร้อมใช้งานเปลี่ยนยางให้แล้ว อุปกรณ์แต่งเบาๆ ถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำหล่อเย็น กรองน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนโซ่ หัวเทียน 2 หัว เปลี่ยนยางนะครับ อ่ะ เบอร์โทรนะครับ ไปคุยกันเองนะครับ พิกัดพัทยานะครับ โอเค ไมล์ 13,000เนี่ย ผมต้องบอกว่า มันน้อยเกินอ่ะคือผมไม่การันตีนะเพื่อนๆไปดูสภาพรถเองนะผม ขออนุญาตวิเคราะห์จากรูปที่เห็นแล้วกันนะครับคือ ผมไม่กล้าการันตีนะเพราะว่าไมล์มันน้อยเกินอ่ะปีละ 2,000 โล คือ ขี่น้อยมากอ่ะขี่น้อยมากๆรถ7ปีไมล์ 13,000 นะอ่ะปะ ก็ถ้าเป็นไมล์แท้ก็ถือว่าวิ่งน้อยมาก อ่ะเราดูกันต่อเลยครับ อ่ะอันนี้ไม่มีอะไรอันนี้ก็แปลจากเมื่อกี้เป็นภาษาอังกฤษทั่วๆไปนะครับ เบอร์โทรตามนี้นะเบอร์โทรตามนี้นะผมไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะเพื่อนๆทักไปคุยกันเองไปดูรถกันเองได้เลยนะครับถ้าชื่อเฟซก็ชื่อนี้เผื่อจะทักไปคุย โอเคไปกันต่อครับอ่ะมา Versys โฉมนี้นะครับมีความเท่ทรงสปอร์ตนะเพราะว่าเป็นหน้านินจาแล้ว นะครับ ผมชอบหน้านินจาตัวนี้นะมากกว่าตัวหน้าไฟแนวตั้งนะเพราะว่ามันดูแล้วมันบึกบึนนะครับ Versys โฉมนี้เครื่อง 650 ซีซีนะครับเป็นเครื่อง 2 สูบเรียงนะครับ เป็นรถแนว touring นะครับไม่ใช่ touring adventure นะผมเรียกมันว่าเป็น touring แบบ touring เดินทางไกลเน้นทางดำนะครับ มันเหมาะกับทางดำเนี่ย 8-90% เลยนะครับไม่ได้เหมาะจะเอามา adventure นะครับเหมาะกับ การขี่ทางดำนะครับเพียงแค่เป็นรถยกสูงมาให้ท่าขี่เนี่ยสบายขึ้นไม่ต้องก้มนะครับแต่ว่า character รถก็ยังเป็นคล้ายๆสปอร์ตอยู่นะ คือมันมีความกระโชกโฮกฮากมันมีความเพรียวลู่ลมแล้วก็อาจจะมีถึงแม้จะมี handlebar ยกขึ้นมาสูงเนี่ยแต่ว่าท่าขี่เนี่ยมันจะมีความก้มนิดๆนะครับถ้าเทียบกับรถ Touring Adventure ตัวอื่นๆไม่ว่าจะเป็น vstrom 650 หรือว่าAfrica Twin หรือว่า R1200 GS เนี่ยเจ้า Versys ตัวนี้จะแฮนด์เตี้ยกว่าชาวบ้านเขาจะก้มๆหน่อยนะครับ เท่าที่ดูของแต่งเนี่ย ผมไม่เห็นนะ crash bar ไม่มีนะครับ การ์ดแฮนด์ไม่มีนะครับชิลเนี่ยเป็นชิลเดิมติดโรงงานมานะครับ ปรับสูงต่ำได้นะครับตัวนี้เป็นล้อหน้า17ล้อหลัง17นะจะเห็นอย่างที่ผมบอกว่ามันคือรถ sport touring ดีๆนี่เองนะครับแค่เป็น sport touring ที่ยกสูงขึ้นมาให้มีความคล้ายกับ adventure นะครับ โช้คเป็น upside down นะเครื่อง 650 ซีซีพละกำลัง ดีมากนะครับ พละกำลังรอบต้นมาดีรอบปลายพอใช้ได้นะครับ มีความกระโชกโฮกฮากนะครับช่วงล่าง ไม่ได้นุ่มนวลนะครับช่วงล่างต้องบอกว่าออกไปทางแนวสปอร์ตนะครับแบบ firm ๆเข้าโค้งดีๆนะครับเน้น ทางดำนะครับ โอเค เท่าที่ดูเนี่ยชุด fairing ผมไม่เห็นรอย ล้มแปะหรืออะไรนะ กาดหม้อน้ำไม่มีนะครับ คือผมมองตรงเนี้ยมันค่อนข้างจะเดิมๆนะ เดี๋ยวลองดูรูปถัดไปแล้วกันนะครับ อ่ะโอเค อันนี้เห็นแบบเต็มๆหน่อยก็เพื่อนๆก็จะเห็นว่า ความเป็นล้อหน้า 17 ล้อหลัง 17 เนี่ยทำให้มันดูเป็นทรงสปอร์ตนะครับ sport touring ที่ยกสูงนะครับ ล้อหน้าเนี่ยขนาด 17 นิ้ว รัดด้วยยาง 120 นะความกว้าง แล้วก็ล้อหลังเนี่ย ขนาด 17 นิ้วเหมือนกัน รัดด้วยยาง 160 หรือ 180 ผมไม่แน่ใจนะ ไม่ชัวร์ตรงนี้น่าจะ 160 นะครับ คือมันไม่ได้กว้างถึงขนาด 180 นะครับ โอเค ด้วยรูปทรงเนี่ยเหมาะสำหรับวัยรุ่นนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบรถทรงสปอร์ต แต่ว่าไม่อยากจะก้มมาก ก็เอา sport touring ไป ก็คือได้ความสปอร์ตมา แต่ว่านั่งหลังตรงขี่นะครับ รถยกสูง ติดปี๊บสวยนะครับ รถคันนี้ มีปี๊บหลัง มาให้ใบเดียวนะครับ ไม่มีปี๊บข้างนะครับ ก็ถ้าใครจะใช้เดินทางไกล ผมว่าไปติดปี๊บข้าง สีเดียวกัน ทรงเดียวกันก็จะทำให้รถมีความบึกบึนมากขึ้นนะครับ รถเนี่ยไม่มี crash bar มาเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเอาไปขี่ touring เนี่ยผมแนะนำว่าไปติด crash bar ก็ดีนะครับ คือไม่ได้เผื่อล้มเผื่ออะไรหรอก ไปติด crash bar จะได้ติดสปอตไลท์เพิ่ม มันจะได้เพิ่มดวงไฟให้รถที่กำลังจะกลับรถตัดหน้าหรือรถต่างจังหวัดเนี่ยเขาเห็นว่าเอออันนี้มันคือรถใหญ่รถบิ๊กไบค์นะครับ มันมีจุดหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบก็คือท่อที่มันออกมาใต้ท้อง คือมันมีข้อดีนะก็คือทำให้แบบมันไม่เกะกะด้านข้างเนอะเวลาติดปี๊บเนี่ยก็ไม่ต้องหลบท่อ คนซ้อนก็ไม่ต้องนั่งใกล้ท่อนะครับ แต่ว่ามันมีข้อเสียคือถ้าไปเจอ น้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ น้ำมันมีโอกาสเข้าท่อได้ง่ายกว่ารถ Touring Adventure รุ่นอื่นๆ ที่มันมีท่อยกสูงมาทางด้านข้างนะครับ Versys โฉมเนี้ยอะไหล่แต่งหาง่ายนะครับ เคยเป็นรุ่นที่ฮิตมากในยุคยุคหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ค่อยฮิตแล้ว แต่ว่าขี่ได้รูปทรงมันสวยนะครับ มันหน้ามันใหญ่เนอะมันเป็นสองตา มันเลยทำให้รถคันนี้ ดูบึกบึน ดูเท่นะครับ ระยะฐานล้อเนี่ยมันสั้นกว่ารถ Touring Adventure ทั่วๆไปนะครับ สั้นกว่า vstrom ทำให้ มันเหมาะกับการเล่นโค้งกว่านะครับ แต่ว่าพอวิ่งทางไกลเนี่ยความนิ่งมันจะน้อยกว่า vstrom 650 นะครับ ในรุ่นที่แบบเทียบแข่งกัน ตัวนี้กาด ใต้ท้องเครื่องเนี่ย เป็นกาดเดิมๆพลาสติกนะครับกันอะไรไม่ได้ใส่มาหล่อๆเฉยๆนะครับ ถ้าเกิด ใครอยากจะขี่ไกลๆเอาไปแบบพอลุยได้บ้างเนี่ยไปใส่กาดแคร้งที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ยจะดีกว่าป้องกันกว่านะครับ ไม่งั้นเนี่ยเสี่ยงต่อการที่แคร้งแตกได้เยอะมากนะครับ โอเคดูรูปถัดไปดีกว่านะ รูปนี้ผมไม่เห็นว่ามีรอยล้มใดๆนะ เท่าที่ดูนะครับ ก็ภาพรวมสวยนะครับ ภาพรวมสวย อ่ะดูรูปนี้นะครับ ทะเบียนสวยนะ8 3ตัวแล้วก็เลข5ปราจีนบุรีนะครับ ยางเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าเป็นยางทรงสปอร์ตเลยนะครับ เรียบๆเลย แล้วก็เห็นเจ้าของโพสต์บอกว่าโซ่เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ แต่ผมมองจากตรงนี้ผมไม่เห็นนะว่ามันดีหรือไม่ดี เอาเป็นว่าเพื่อนๆต้องไปดูที่หน้างานเองนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ทำเป็นท้ายสั้นนะครับ ก็บังโคลนเดิมยาวๆออกมานะครับ ปี๊บเนี่ยจากการมองเนี่ยผมว่าน่าจะสักประมาณ30 ลิตรนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ ถ้าเกิดใครจะทัวริงเนี่ยก็ไปติดปี๊บข้างเพิ่มก็จะสวยมากขึ้นนะครับ ดูสภาพสีโดยรวมก็ยังดีอยู่นะครับ มีที่ยึดโทรศัพท์มาให้ด้วย แล้วก็ตรงหัวโช้คเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาแต่งโช้คหรือว่าเปลี่ยนแค่ตรงหัวโช้คเป็นของแต่งเป็นอลูมิเนียมสีๆนะ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนแค่ตรงหัวโช้คตรงนี้ครับ เป็นโช้คปรับได้นะ ปรับ preload ปรับ rebound ได้นะครับ เป็นปรับแบบ manual ชิวหน้าเนี่ยยกสูงต่ำได้โดยการลงไปจากรถไปไขข้างหน้านะครับ ไม่สามารถขี่ไปปรับไปได้ เพราะว่ามีลูกบิด2อันอยู่ข้างหน้านะครับ ต้องไปไขเอา เลือกเอาว่าจะปรับสูงปรับต่ำตั้งแต่ก่อนจะขี่รถนะครับ ดูทางด้านข้างนะครับ ก็เห็นได้ชัดว่าทรงเนี่ยสปอร์ตมากๆนะครับ เบาะคนนั่งเนี่ยนั่งขี่สบายนะครับ เบาะคนซ้อนซ้อนสบาย แต่ว่ามันจะมีความลาดเอียงกว่ารถทัวริงทั่วๆไปนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน เพราะว่ามันเน้นให้ตูดเนี่ยเชิด เพราะฉะนั้นเนี่ยเบาะมันจะมีความลาดเอียงเยอะนะครับ แต่ว่ามันก็ช่วยได้โดยการที่เขาออกแบบมาให้ตรงนี้มันเป็นโหนก ทำให้คนซ้อนอ่ะไม่ไหลลงมานะครับ แล้วก็คนขี่เนี่ยมันจะเป็นเว้าๆลงเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่องขาไม่ถึงนะ ขี่ค่อนข้างสบายอยู่ น้ำหนักไม่เยอะนะ ถ้าเทียบกับ vstrom 650 เนี่ย เจ้า Versys 650 เนี่ยจะมีความเบากว่า คล่องตัวกว่า แต่ว่าถ้าเรื่องความนิ่ง เรื่องทัวริงเนี่ย ผมคิดว่า vstrom 650 เนี่ยขี่สบายกว่านะครับ เพราะว่า vstrom 650 เนี่ย เครื่องมันค่อนข้าง smooth คุมง่ายนะครับ โอเค ตัวนี้มันกระโชกโฮกฮาก มันจะขี่เหนื่อยหน่อย แต่มันแรงนะ คือถ้ามือใหม่ต้องระวังแรงสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นรถ CC สูงๆนะ โอเค เท่าที่เห็นของแต่งผมเห็นแค่นี้นะ ยังไม่เห็นอย่างอื่น ลองดูสิ ไฟหน้าเดิมนะครับ ไม่ได้ใส่กาดไฟหน้ามา ตัวนี้หน้ามันสวยเพราะว่ามันมีปากนกเป็นแบบแหลมๆออกมา แล้วก็หน้าเป็นทรงนินจาด้วยนะครับ เป็นโฉมนินจา เป็นไฟตาคู่สวยมากเลย ผมยังชอบเลยนะ เมื่อก่อนผมก็มีโฉมนี้คันหนึ่งสีเขียว โอเคกุญแจเป็นเดิมๆนะครับเรือนไมล์เป็นแบบกึ่งอนาล็อกกึ่งดิจิตอลนะครับดูแลง่ายนะครับ ไม่ยาก กุญแจเดิม2ดอกนะยัง ถือว่า เขาดูแลดีนะคือผมสังเกตว่าตรงนี้ปกติถ้าเกิดขี่เยอะๆเนี่ยมันจะมีรอยขูดขีดของกุญแจนะครับเพราะว่า เวลาเราเสียบกุญแจกุญแจมันก็จะแกว่งๆอยู่แถวๆนี้มันทำให้เป็นรอยตรง handlebar นะครับ โอเคแล้วก็ประกับแฮนด์แต่งนะครับประกับแฮนด์แต่งเป็นไอตัวชิ้นสีแดงๆเนี่ยเป็นประกับแฮนด์แต่ง โอเค ด้านท้ายก็เป็นไฟท้ายเดิมนะครับ ไฟเลี้ยวท้ายเดิมนะครับ กล่อง อยู่ในสภาพสวยนะทรงสวยแต่ว่าตัวเนี้ยกุญแจกล่องกับกุญแจรถเนี่ยน่าจะเป็นคนละอย่างกันนะครับกุญแจกล่องน่าจะเป็นดอกเล็กๆ โอเค เป็น touring ที่ไม่มีการ์ดแฮนด์มาให้แปลกเหมือนกันนะคือเขาตั้งใจทำไปแนวสปอร์ตอะเลยไม่มีการ์ดแฮนด์ออกมาให้เสียดายเหมือนกันนะครับคือการ์ดแฮนด์เนี่ยมันช่วยมันไม่ได้ติดไว้เท่นะมันช่วยเรื่องของการขี่ทางไกลได้ด้วยเวลาหินจากคันหน้ากระเด็นมาเนี่ยมันจะได้ไม่มาโดนมือเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยไปติดเถอะการ์ดแฮนด์เนี่ยแล้วเวลารถล้มเนี่ย ตัวแป้นเบรกแป้นมือคลัตช์เนี่ยมันจะได้ไม่หักการ์ดแฮนด์เนี่ยมันจะรับไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดขี่ touring เนี่ยผมว่าไปติดเนี่ยมีประโยชน์เยอะเลยนะครับ โอเคดูจากมุมนี้ก็ ถือว่าสภาพเดิมๆนะสวย แฮนด์บาร์ไม่มีรอยเลย ถือว่าสวยมากกระจกเดิมชิลเดิมนะครับ โอเคสภาพยางนะครับเป็นลายสปอร์ตเลย ผมมองแล้ว ไม่แน่ใจว่ามองผิดหรือเปล่านะเหมือนมันเริ่มเหลี่ยมๆแล้วนะ ผมเห็นยางมันเริ่มเหลี่ยมๆแล้วเนี่ยจากจุดเนี้ยไม่รู้ว่าเป็นแบบ เป็นเพราะแสงหรือเปล่าแต่ว่าถ้ามันเริ่มเหลี่ยมๆแล้วเนี่ย คือ จริงๆมันก็ถ้าขี่ตรงๆมันก็ไม่ได้อันตรายหรอกแต่ถ้าพอเข้าโค้งอ่ะมันจะมีจังหวะที่แบบ เราเอียงเข้าโค้งไปแล้วมันจะพอผ่านเหลี่ยมไปอ่ะมันจะพึบลงไปเลย มันอาจจะไม่ smooth แต่ถ้าคิดว่าคุมอยู่ก็ใช้ต่อได้นะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เบรกหน้าหลังเป็นนิชินนะครับเบรก ABS ทั้งหน้าและหลังนะครับเบรกค่อนข้างจะแบบจึกๆอ่ะมันเป็นแนวสปอร์ตอ่ะมันกระโชกโฮกฮากคือออกตัวแรงเบรกแรงเบรกหนึบ นะครับ โอเคท่อออกด้านใต้นะก็คือเขาทำมาให้เป็นสปอร์ตคือไม่จะได้ไม่เกะกะแต่ผมมองแล้วดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นคือเป็นท่อเดิมแน่นอนแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาผ่าหรือเปล่าให้เสียงมันเพราะขึ้นนะ ลองไปฟังกันดูอีกทีหนึ่ง ตัวมือจับหลังก็ดูไม่มีรอยนะดูไม่มีรอยแสดงว่าอาจจะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมานะ โช้คตัวนี้เป็นโช้คแบบติดตรงนี้นะ คือจะเป็นแบบ แกนเดี่ยวแต่แบบเป็นแบบเอียงๆนะครับ การติดตั้งเนี่ยเหมือนรถ ER 6N Ninja 650 ในยุคนั้นเลย คือจะติดแบบนี้เลย ซึ่ง การติดโช้คแบบนี้มันทำให้รถเนี่ยออกสปอร์ตสปอร์ตแข็งแข็งกระด้างกระด้างนะครับ มันจะไม่ได้เป็นแนวแบบ หนึบหนึบ ที่แบบสามารถลุยได้เหมือนกับ รถในกลุ่ม vstrom 650 ในกลุ่ม Africa Twin ที่แบบโช้คเป็นแนวตั้งอะตั้งขึ้นแล้วก็มีกระเดื่องมารับแรง อันนี้จะไม่ใช่ อันนี้โช้คเป็นแนวรถแบบรถสปอร์ตเลยอะ รถสปอร์ตของค่ายเขาเลยอะ Ninja ER ประมาณเนี้ยนะครับ ดูสภาพสปริงโช้คก็ สวยๆอยู่นะ แล้วก็เนี่ยมีตัวมือปรับโช้คนะครับ ปรับ preload ได้ ปรับ rebound ได้นะครับ โอเค ท่อก็มีร่องรอยทั่วไปนะครับ รถ 7 ปีแล้วมันคงจะไม่ได้เงาแวบนะครับ แต่ว่าไม่ได้ น่าเกลียดนะครับ ผมว่าใช้น้ำยาขัดก็ออกนะครับ ตัวหม้อน้ำเนี่ย เท่าที่ดูเขาไม่ได้ใส่กาดหม้อน้ำนะ คือผมไม่รู้ว่ามีครีบล้มหรืออะไรบ้างหรือเปล่านะครับ แต่ว่าคิดว่าไม่มี คือถ้ารถวิ่งแนว touring เฉยๆอ่ะไม่ต้องใส่กาดหม้อน้ำก็ได้ นะครับ หินถ้าหินไม่ดีด คือบางทีมันอาจจะมีหินดีดมาจากคันหน้าอะไรเงี้ย ก็เสี่ยงอยู่ ถ้าเกิดใส่ได้ก็ดีแค่ไม่ถึงพันนะครับ ใน Lazada ก็มีขายนะครับ โอ้ยางหน้าเป็น ลายเหมือน รุ่นอะไรนะ คุ้นๆนึกไม่ออก แต่ว่ายางหน้าผมว่ามันเหลี่ยมๆแล้วนะ คือเปลี่ยนก็ดีนะ แต่มันลายอะไรไม่รู้ผมนึกไม่ออก คือแต่ผมว่าสภาพมันไม่ค่อย มันเหลี่ยมๆอ่ะ ผมรู้สึกว่ายางมันเหลี่ยมๆแล้วอ่ะ โอเค รูปมีแค่นี้ อ่ะ มาถึงความคิดเห็นของผมนะ คนที่เหมาะกับ Versys นะครับ คือคนที่ เป็น เรียกว่า ขี่ในเมืองก็ได้ ขี่ทางไกลก็ดีแล้วกัน คือขี่ในเมืองอ่ะ มันก็ซอกแซกได้ เพราะว่ารถมันเบานะครับ ขี่ทางไกลอ่ะ มันก็ดีไปกับรุ่นใหญ่ได้ ไปกับตัวพันได้ เพราะว่าพละกำลังมันเหลือเฟือนะครับ ช่วงล่างมันออกแนวสปอร์ตนะ กระด้างกระด้างนะครับ ก็ถ้าใครไม่ซีเรียสเนี่ย ก็ขี่ได้ ไม่ได้มีปัญหา แต่ถ้าใครแบบอยากได้โช้คนุ่มหน่อยก็เปลี่ยนก็ได้ YSS ก็มีนะครับ โอเค เหมาะสำหรับคนชอบทางดำนะ ไม่เหมาะสำหรับคนที่แบบ จะเอาไปลุย adventure บ้างแบบ ขึ้นเขาลงห้วยที่เป็นทางดินทาง ลุยหินลอยบ้างอย่างเงี้ยผมว่าไม่เหมาะนะครับ มันควบคุมรถยากกว่าตระกูลพวก vstrom อะไรพวกนี้อันนั้นควบคุมง่ายกว่านะครับ อันนี้เหมาะกับการขี่ทางดำขี่หล่อๆไปกางเต็นท์ เขาค้อภูทับเบิกอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่เหมาะกับแบบขี่ทาง ดินเข้าหมู่บ้านขึ้นกอเซโล ขึ้นห้วยคอกหมูไปกางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยไม่เหมาะนะครับ ผมว่าไม่เหมาะ อัตราการกินน้ำมันตอนผมขี่เนี่ย ผมว่ามันพอๆกับ vstrom 650 ก็จะอยู่ที่ประมาณ 22 นะครับ 20-22 กิโลเมตรต่อลิตร แล้วแต่ การบิดนะครับ 20-22 เนี่ยจะอยู่ที่ 120-140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเกิดเร็วกว่านั้นก็เปลืองกว่านั้นนะครับ เข้าศูนย์เนี่ยแพงไหมก็เข้าศูนย์ทุก 6,000 โลนะครับ ก็จะเสียประมาณเกือบๆ 3,000 นะครับ ก็เรียกว่าใกล้เคียงกับ vstrom 650 นะครับ อะไหล่หาง่ายไหมก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่ามันใช้ร่วมกับ ER6N Ninja 650 ได้นะครับ ถ้าไปก็ดูดีๆ เพราะว่าตัวนี้โฉมรุ่นแรกๆอ่ะมันยังมีเรื่อง วาล์วที่มันมีปัญหาอยู่ในยุคนั้นนะครับ ผมคิดว่ายุคหลังๆอ่ะเขาแก้หายหมดแล้วล่ะ แล้วโดยเฉพาะอันนี้มันเป็นปี 2018 ด้วย ผมเดาๆว่า ไม่น่ามีปัญหา แต่ว่ายังไงถ้าไปดูรถเนี่ย ก็ลองฟังเสียงรถ คัน คือลองไปที่ศูนย์ลองฟังเสียงรถปกติดูก่อน แล้วก็ค่อยไปดูอันนี้ก็ได้ว่าเสียงวาล์วเสียงเครื่องมันดังหรือเปล่านะครับ โอเค ไม่มีอะไรจุกจิกที่ต้องดูแลเป็นพิเศษนะ เพราะว่าระบบไฟฟ้า ไม่ได้มีอะไรเลย มีแค่เบรก ABS นะครับ ไม่มี traction control ไม่มี ระบบ cruise control ไม่มีเลยนะครับ เป็น ระบบ manual หมดเลยนะครับ ยกเว้นมี ABS แค่อย่างเดียวที่ ช่วยเสริมเข้ามาให้ปลอดภัยขึ้น นอกนั้นก็ ดูแลง่ายๆครับ อะไหล่หาง่าย ยางหาง่าย ล้อหน้า 17 หลัง 17 ยางหาง่ายสุดในโลกแล้ว นะครับ โอเค อ่ะ ความเห็นผมประมาณนี้เพื่อนๆ ถ้าใครสนใจลอง ทักไปดูแล้วกันนะ ตาม เบอร์โทรที่ขึ้นตามนี้เลยนะครับ เบอร์โทรนี้อยู่พัทยานะครับ ลองติดต่อกันไป ดูนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนได้รถที่ถูกใจ ได้รถที่ ดี ได้รถที่ไม่มีปัญหา มีความสุขกับการขับขี่แล้วก็มีชีวิตปลอดภัยขี่ไปยันแก่เลยนะครับ ทุกคนขับขี่ปลอดภัยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม ถ้าเห็นว่าคลิปแบบนี้นะมีประโยชน์ฝากแชร์ ฝากกดไลค์ฝากแชร์ให้เพื่อนๆที่กำลังหารถรุ่นนี้หรือรถรุ่นอื่นๆนะครับ เข้ามาติดตามช่อง Motorbike and Travel ด้วยนะฮะวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ